รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เจริญสุขสวัสดี ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน อาตมาภาพ พระครูวิมลธรรมาภิรักษ์ เจ้าอาวาสวัดท่อใหญ่ ปัจจุบันเป็นพระอุปัชฌาย์ เป็นเจ้าคณะตำบลกิติมศักดิ์ เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นต้นมา อาตมาภาพ ได้สร้างพระอุโบสถหลังนี้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบ ได้เทพระประธาน โดยได้รับพระเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช ได้พระเมตตามาเป็นประธานเททอง หล่อพระพุทธสัพพัญญูบรมครูเทพมนุษย์ เป็นพระประธานอุโบสถ ซึ่งเทจากเนื้อเงินล้วนๆ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาอาตมาภาพ ก็ได้สร้างพระปฏิมาปูชนียสถานอีกหลายอย่างหลายแห่งตามที่ได้เห็น หล่อเทพเทวาราหู เป็นพระปฏิมา ซึ่งแตกต่างจากรูปเทวาราหูองค์อื่นๆ ที่ท่านจะได้เห็นตามรูปนี้ หล่อเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสีปางธุดงค์ ในวาระที่เจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสีใช้ชีวิตผจญภัยอยู่ในป่าเขาลำนางไพรถึง ยี่สิบห้า พรรษา ซึ่งประจวบเหมาะกับอาตมาภาพบวชในขณะนี้ครบ ห้าสิบสอง พรรษา มีวาระได้หกรอบ เจ็ดสิบสอง ปี จึงถือว่าเป็นการถวายพระเกียรติสมเด็จโตพรหมรังสี ที่เป็นกำลังจิตกำลังใจเป็นสังฆานุสติให้อาตมาภาพ ได้ดำรงอยู่ในสมณเพศจากประวัติเกียรติคุณที่จะผสมเด็จโตพรหมรังสีปรากฏให้เราซาบซึ้งจึงทำให้เรามีกำลังจิตกำลังใจดำเนินกิจในศาสนาได้จบถึงปัจจุบันนี้ในวันที่สี่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้อาตมาภาพ จัดให้มีงานถวายพระป่ากองละสองร้อยบาท ท่านที่มีศรัทธาจะร่วมบุญเพื่อนำปัจจัยเป็นกองทุนบูรณะ ฐานสมเด็จโตให้สำเร็จอีกทั้งมีส่วนเหลือจะเป็นกองทุนไว้เป็นการศึกษาพระเณรกับญาติโยมที่จะเข้ารับการอบรมในวันเสาร์อาทิตย์สืบต่อไปก็จะเป็นกุศลอันยิ่งในการนี้อาตมาภาพ ได้รับมอบหมายจากผู้ที่มีบุญญาบารมี ถวายพระสมเด็จให้มาเป็นรางวัลของผู้โชคดีท่านใดอยากจะมีโอกาสได้ร่วมบุญกองนี้ก็เชิญตาม วันเวลาที่ดังกล่าวมาอาตมาภาพและคณะกรรมการก็จะได้จัดงานนี้ให้มันสมความปรารถนา ในปฏิฐานของสมเด็จโตที่ว่า ผู้ใดได้ครอบครองถือเป็นบุญวาสนา ให้สวดมนต์ทุกเช้าค่ำหมดบุญก็จะเปล่าไปผ่านภพทำดีครบก็จะมาอย่าสงสัยหากเกิดตกอยู่ในกำมือของเราอาธรรมขอให้เกิดความวิบัติเลวร้ายแก่อาธรรมทั้งปวงอย่าดิ้นรนค้นเสาะหาจะเปล่าไปผ่านภพทำดีครบจะมาอย่าสงสัย ขอใช้เวลานี้แจ้งข่าวให้ญาติโยมได้ทราบ และขอโอกาสได้กองบุญจากโยมที่มีศรัทธาจะได้ทำงานนี้สำเร็จสืบไปในเวลานี้อาตมาภาพเห็นสมควรแก่เวลาขออนุโมทนากับญาติโยมที่ได้ จะกระทำในโอกาสต่อไปพร้อมหน่วยอวยพรขอคุณพระศรีรัตนตรัย อีกทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบารมีของเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสี ได้ประทานพรบรรดาลรวมกับบุญโยมที่ได้กระทำให้เกิดเป็นตบะเดชะเป็นปัจจัยคุ้มครองรักษาให้ท่านตลอดปลอดภัยทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และในปีต่อๆไป ยะถาวะริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง